และเราก็อยู่กันที่ห้อง one bed นะคะ หรือว่าห้องไซส์1ห้องนอนนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าคอนโดใจกลางเมืองแบบนี้นะคะ แล้วก็ห้องไซส์ one bed เนี่ยทุกคนอาจจะคิดใช่ไหมคะว่าจะเป็นห้องเล็กๆ ที่แบบคอนโดใจกลางเมืองปกติทั่วไปไซส์1ห้องนอนเนี่ยจะให้มาในขนาด 30 ตารางเมตรต้นๆนะคะ 31 บ้าง 33 35 ตารางเมตรบ้างนะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าถ้าคุณคิดว่าที่นี่นะคะไซส์ประมาณนั้นคุณคิดผิดค่ะ เพราะว่าที่ THE ISSARA LADPRAO ที่นี่นะคะ ให้ไซส์ one bed มาในขนาดที่กว้างและพิเศษมากๆค่ะ ซึ่งนั่นก็คือไซส์ 52 ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องนอนที่มีขนาดที่กว้างมากๆนะคะ สามารถวางตู้เสื้อผ้าตู้ใหญ่ได้ เตียงขนาดใหญ่ king size ได้นะคะ มีโต๊ะทำงานวางในห้องนอนยังได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ให้หน้าต่างมาแบบ ceiling to floor เลยทีเดียวค่ะ บอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยจะเห็นว่าอยู่ใจกลางเมืองมีขนาดกว้าง คิดว่ามีราคาแพงใช่ไหมคะ แต่ขอบอกเลยค่ะว่าห้องนี้นะคะ ขายในราคาตารางเมตรละไม่ถึง 100,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ พิเศษมากๆค่ะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ THE ISSARA LADPRao ค่ะ